มาดูการให้บริการรถตัดผมแบบโซลาร์เซลล์กันหน่อย คือรถเคลื่อนที่ไง
อืม ค่ะ
ทุกวันนี้ก็จะมีรถขายอาหารเคลื่อนที่ นะครับรถตัดผมเคลื่อนที่ก็มี
จ้ะ
นะครับดูนะครับว่าเขามีไอเดียมีแนวคิดนี้มาได้อย่างไร นะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าที่บริเวณสะพานเทพสุดา พื้นที่ของอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีนักท่องเที่ยวและก็ชาวบ้านในพื้นที่ต่างกันไปใช้บริการร้านตัดผม ซึ่งเป็นรถโมบายพลังงานแสงอาทิตย์เคลื่อนที่ ชื่อร้านว่าแก้วเซเลบ นี่โดยช่างก็จะตัดผมในห้องแอร์ที่เย็นฉ่ำเลยนะ ออกมาตัดข้างนอกก็ได้นะครับ หลายคนก็ที่เคยไปใช้บริการบอกว่าโอ้โหนี่ประทับใจ โดยเฉพาะฝีมือของช่างเนี่ยนะครับเนี่ยคือยังไงก็ประทับใจว่าอย่างนั้นเถอะนี่บนรถนะครับ สอบถามเจ้าของไอเดียนี้คุณสุภาดาสอนบุญชู หรือว่าช่างแก้วอายุ 42 ปี ซึ่งก็เป็นช่างตัดผมเจ้าของร้าน บอกว่าเนี่ยปกตินะครับเขาก็มีร้านตัดผมอยู่แล้ว แต่เหตุผลที่ลงทุนทำรถตัดผมเนี่ยเป็นรถโมบายเคลื่อนที่ เพราะอยากจะตอบโจทย์คนในครอบครัวที่ชอบเดินทางไปท่องเที่ยว บางทีไปท่องเที่ยวนะครับเนี่ยอยากจะตัดผมบ้างเวลาว่างบ้างเนี่ยมันก็ไม่มีนะครับเขาก็เลยได้ไอเดียนี้นะครับก็มาทำเป็นรถนี่นะฮะรถคันนี้โมบายเคลื่อนที่นี่แหละตัดผม ลงทุนก็ไม่ถึงล้านนะนี่ก็ได้รถคันนี้มานะครับทีนี้พลังงานที่ใช้พลังงานเขาเรียกว่าอะไรนะพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมโซลาร์เซลล์เนี่ย
โซลาร์เซลล์ใช่ค่ะ
นะครับก็ใช้ได้ประมาณสัก 4-5 วันต่อครั้ง
โอ้ดีจัง
นี่ไอเดียดีนะเอาฟังเสียงเขาหน่อยนะครับช่างแก้วครับ
คืออยากตอบโจทย์ของตัวเองแล้วก็คนในบ้านค่ะว่าหนึ่ง เราจะไปเที่ยว เราจะทำยังไงให้มีน้องหมากับคนอยู่ในครอบครัวเราไปเที่ยวด้วยแล้วก็ทำงานได้ด้วย จอดอยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่ทำงานได้เป็นที่พักได้ก็เลยเกิดเป็นรถ คันนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับรถคันนี้ลงทุนไปเท่าไหร่ครับ
ไม่ถึงล้านค่ะ คืออยาก
นี่ไม่ถึงล้านนะ
โอ้ไม่ถึงล้านเหรอ
คือไปได้ทุกที่ไปจอดที่ไหนก็ทำงานไปด้วยคนก็ได้ท่องเที่ยวมาด้วยว่าอย่างนั้นเถอะนะครับทีนี้ถามว่าราคาหัวเนี่ยเท่าไหร่
ค่ะ อืม
นะครับหัวหนึ่งก็ตั้งแต่150 บาทขึ้นไป นะครับคนสูงอายุและก็เด็กนะฮะบวชหน้าไฟเนี่ยนะครับถ้าหากว่าจะบวชหน้าไฟหรือผู้สูงอายุมาเลยตัดให้ฟรีเลย
โอ้ดีจัง
ไม่ต้องคิดสตังค์นี่นะครับอ้าวใครสนใจก็เจอรถโมบายคันนี้ก็ไปใช้บริการได้นะครับ
ค่ะโอ้ไอเดียดีดีเนาะ
ครับ
ถ้าใช้โซลาร์เซลล์ก็ประหยัดพลังงานด้วยนะคะแหม่